สวัสดีค่ะ จากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ ค่ะ มาถึงอีกหนึ่งราศีนะคะ ความรักนะคะ วันที่ 15-30 มิถุนายนนี้นะคะ topic ของราศีกุมคือ โอ้เอ๋ยหัวใจ ทำไฉนถึงจะลืมเขา ใช่ค่ะ โอ้เอ๋ยหัวใจทำไฉนถึงจะลืมเขา เขาไม่รักเราจะมัวเศร้าอยู่ทำไม มาเข้า topic กันเลย สวัสดีนะคะ สาวๆ ชาวราศีกุมทั้งที่มีครอบครัวแล้ว แล้วก็ยังโสดนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วราศีกุมนะคะ เป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะว่าเป็นคนที่แบบอ่อนโยน sensitive แล้วก็มองความรักเป็นเรื่องที่แบบว่ามาลำดับต้นๆเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าหากว่ายังไม่ชัดเจนก็จะมองว่าไม่เป็นไร ถ้าผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ว่าทำไมมันลืมยากจัง นิสัยของผู้ชายผู้หญิงราศีกุมก็อย่างที่เคยบอกไปในหลายๆ random ลองไปอ่านดูนะ ลองไปฟังดูนะคะ เป็นคนที่แบบว่าชัดเจนรักตัวเอง แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่ดราม่าค่ะ แต่ว่าในความที่ไม่ดราม่าตัวคุณเองนั่นแหละที่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดราม่าใช่แล้ว สำหรับความรัก 15 วันนี้นะคะ 15 ถึง 30 มิถุนายนนี้ คุณแบบ เจอเรื่องแบบราวที่แบบว่าผ่านการง้อสวีทหวานโรแมนติกวีดวิวมาเยอะละ ทีนี้อยู่ในช่วงที่คุณต้องเยียวยาหัวใจตัวเอง คุณต้องแบบกลับมารักตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ตัวเองว่าแบบทุ่มเทไปเท่าไหร่เขาก็มองไม่เห็นอะไรเงี้ย คุณก็เลยอยู่ในพื้นที่เงียบๆของคุณใช่ไหม คุณก็แบบก็ไม่เป็นไรแบบเดี๋ยวถ้าคนมันใช่ ถ้าอะไรที่ใช่ เดี๋ยวถึงเวลาพรหมลิขิตก็พากลับมาเองอะไรเงี้ย แต่ว่าในความอยู่คนเดียวของคุณ คุณเหงาไงคะ คุณเศร้า คุณคิดถึงเขา คุณแบบ เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ ทำไมอะ แบบยิ่งห่างเหิน ยิ่งแบบตัดเขาออกจากชีวิต คุณก็ยิ่งคิดถึง คุณก็แบบ โอ๊ย ทำไมถึงได้แบบว่าทรมานใจขนาดนี้ในความคิดถึง คุณรู้ว่าการที่แบบว่าคุณจะไปต่อความสัมพันธ์นั้น เขาอาจจะแบบว่า ไม่ง้อไม่ยอมให้คุณง้อแล้ว หรือว่าตัดจบกับคุณไปแล้ว แต่ใดๆก็แล้วแต่คุณก็มองว่ารักก็คือรักอะ รักไปแล้วอะจะให้ทำยังไงอะ หัวใจมันรักไปแล้วอะ ถึงตัวจะไม่ได้เจอกันห่างกัน คุณก็แบบว่า มันต้องทำยังไงอะ เธอกกุมหัวใจฉันไว้อะ เอาหัวใจฉันกลับคืนมาได้ไหม ใช่ค่ะ โอ้เอยหัวใจทำไฉนถึงจะลืมเขา ทำไมนะคนเกิดราศีกุมถึงได้แบบรักแล้วก็รักอยู่อย่างนั้นน่ะ คืออย่างนี้นะคะ นางฟ้าแรนดอมจะบอกว่าความรักนะคะ มันเป็นสิ่งสวยงามเสมอ แต่ว่า การที่คุณรักใครแล้วอ่ะคุณเอาใจไปยึดติดไปผูกจิตกับเขานะคะ มันจะทำให้คนที่ทุกข์อ่ะไม่ใช่เขาแต่เป็นคุณค่ะ คุณต้องหันกลับมารักตัวเอง มาทำให้ตัวเองดูดี ดูแบบว่า ดูพราว ดูแซ่บ ดูฮอต ดูมีเสน่ห์ ดูแบบว่าน่าค้นหา เดี๋ยวคนคนนั้นนะคะ เขาจะหันกลับมาหาคุณเอง เขารู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ โรแมนติก สวย แซ่บ ฮอต แล้วก็แบบว่าดูดี ถ้าเป็นผู้ชายก็มีเสน่ห์แบบว่าหาตัวจับยาก ใช่ค่ะ แค่คุณทำตัวเองให้ดูดี มี passion แล้วก็แบบมีความแบบว่ามุ่งมั่นชัดเจนว่าโอเค คุณแบบจะอยู่ตรงจุดนี้แหละ ถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไร ฉันก็แบบรักตัวเองก็ได้ เขาจะหันกลับมาค่ะ อีกหลังจากวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ เขาจะให้คุณอยู่กับตัวเอง และเขาจะกลับมา take action แน่นอนค่ะ ช่วงนี้นะคะ 15 วันนี้ถ้าคุณรักห่วงใยคิดถึงเขา เขาก็รู้แหละค่ะว่าคุณจะต้องเยียวยาตัวเอง แต่ว่าความรักคือมันต้องนิ่งไงคะ ถ้าการนิ่งแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น เขาเลือกที่จะปล่อยมือคุณดีกว่า หรือว่ากับคนที่แบบทุ่มเทสวีทโรแมนติก เติมเต็มแบบรักใหม่กับชีวิตโสดที่แบบปล่อยให้คนเข้ามาจีบมา support ก็บอกเลยค่ะว่าวันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายนนี้นะคะสำหรับสาวโสดจะมีคนที่แบบว่ามาปลื้มมาชอบมาขายขนมจีบแต่คุณไม่ชอบอะทำไงได้มันไม่ใช่สเปคอะสเปคของคุณคือคนนั้นน่ะคนที่แบบเขาทำให้หัวใจคุณปวดร้าวคืออย่างนี้นะคะ ชาวราศีกุมคุณต้องเปิดใจได้แล้วเลิกนิสัยแบบว่ายึดติดกับไปดึงหัวใจคุณกลับมา อะไรที่คุณเคยให้ไปเอาคืนมาให้หมด เอามานี่ เธอไม่ต้องการใช่ไหม เอาคืนมาเลย แต่ใช่ คุณต้องทำแบบนั้นแล้ว คนที่เข้ามาชอบคุณ จะเข้ามาเปย์คุณมา support คุณมาแบบว่าหยิบยื่นสิ่งดีให้คุณ คุณต้องเปิดใจค่ะ เขาก็มาด้วยความจริงใจ มาด้วยความรักไง แต่ว่าคนที่คุณชอบฝังใจแบบอาจจะเป็นแฟนเก่าคนเก่าที่คุณคบที่คุณรออะไรเงี้ยคือเขายังนิ่งเงียบใส่คุณอยู่ไงคะ ถามว่าเขารักคุณไหม เขาก็รักคุณแหละ แต่ว่าด้วยความที่การที่แบบเลิกลากันหรือว่าตัดจบกันมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ มันเป็นเรื่องที่แบบบางเคสบางคู่ก็อาจจะแบบใหญ่อะ มันก็แบบนะยากที่ต้องใช้เวลาปรับจูนเข้าหากัน เพราะฉะนั้น 15 วันที่จะถึงนี้นะคะคุณใช้ชีวิตชิลๆสบายๆโสดแบบว่าดูดีมีราคาดูแพงของคุณไปเลย คุณอยากจะไปไหนอยากจะทำอะไร อาจจะแบบไปฟิตเนสไปออกกำลังกายไปทำสวยเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมใหม่หรือว่าแต่งหน้าให้ดูน่ารักขึ้นแบบอะไรแบบชุดที่ไม่เคยใส่ก็ลองหยิบมาใส่การเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ ราศีกุมเป็นคนที่แบบดูดีมีเสน่ห์มีเซ็กแอปเพีลมีความแบบน่ารักใสๆอยู่ในตัว ความน่ารักใสๆร่าเริงของคุณจะทำให้คุณดึงดูด prospect ดีๆ ความรักดีๆ แล้วก็คนที่จะมาขายขนมจีบคุณเขาก็แบบชอบที่ตัวคุณที่เป็นคุณนะคะ แต่ว่าเขาไม่รู้ไงว่าลึกๆอ่ะคุณโดนอะไรมา คุณรอใคร คุณแบบเจ็บฝังใจกับใครอยู่ เอาหัวใจของคุณออกมานะคะ ค่อยๆแบบให้บุคคลเหล่านั้นได้เยียวยาค่ะ อย่าไปยึดติดกับความเจ็บปวดหรือว่าความรักที่แบบคุณมองว่าคุณรักใครไม่ได้แล้วว่าคุณแบบยึดติดกับคนเก่าอ่ะแบบหัวใจคุณอยู่กับเขาไปแล้ว ไม่ค่ะหัวใจก็คือตัวของคุณร่างกายคุณหัวใจก็ต้องเป็นของคุณถูกไหมคะ ให้โอกาสคนใหม่ๆที่เข้ามาจีบ ถ้าคุณมองว่าแบบ นางฟ้ามันยังไม่ใช่สเปกอะรออีกได้ไหมได้ค่ะ ถ้ามันยังไม่ใช่สเปคคุณก็เช็คเรตติ้งไปก่อนให้เวลาเยียวยาหัวใจคุณแต่อย่างน้อยคุณก็ไม่เหงาไงคะ มันก็ทำให้คุณไม่แบบไปฝังใจยึดติดกับหัวใจ ยึดติดกับความรักเก่าๆไง คุณก็ไม่เหงาแบบ ลองดูซิสักตั้งหนึ่งเปิดใจให้คนใหม่ๆที่เข้ามาคนเรานะคะ ความรักเริ่มต้นได้เสมอ มันจะผูกจิตฝังใจหรือไม่ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้เวลากับคนนั้นนานขนาดไหน คนเก่านะคะ คุณอาจจะใช้เวลากับเขามากมายจนทำให้คุณแบบ มีเรื่องราวมีความทรงจำดีๆต่อกันทุกอนู แต่ว่ากับคนใหม่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ ใช่ค่ะ ความรักดีๆ ทุกถนนทุกการเดินทางมีความรักรอคุณอยู่นะคะ ชาวราศีกุมไม่ย่อท้อนะ หากแม้นว่าคุณน่ะเป็นความรักแบบรักสามเศร้าใดๆก็แล้วแต่ให้ดึงตัวเองออกมาเลยแบบโอเคทำฉันเจ็บใช่ไหม ถึงคุณจะแบบ เยียวยาตัวเองไม่ได้มาก แต่คุณอยู่ในพื้นที่เงียบๆนิ่งๆ อาจจะแบบขับรถชิลๆไปเที่ยวริมทะเลใกล้ๆคนเดียวหรือว่าไปกับเพื่อนรักหรือว่าไปกับครอบครัว คุณก็ปล่อยตัวปล่อยใจไปเลยกับการท่องเที่ยว อย่างน้อยมันก็ผ่านไปแต่ละวันให้คุณลืมเขาได้ 15 วันนี้นะคะ หากแม้นว่าคุณปวดหัวใจ ใครทำให้คุณปวดร้าวทุกข์ใจ ขอให้เขาคนนั้นเข้าใจคุณแล้วกลับมาให้คุณแบบขอโทษกลับมาให้คุณแบบให้โอกาสคุณอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ขอให้สิ่งที่คุณรอสมหวังทุกสิ่ง แต่ว่าก็อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ ชาวราศีกุมที่น่ารักของนางฟ้า Random of Love คุณเป็นคนน่ารัก ธรรมชาติจะเยียวยาคุณค่ะ ทุกถนน ทุกหนทาง ทุกที่เที่ยวมีความรัก มีเรื่องราวดีๆรออยู่ สุดท้ายคนในครอบครัวก็คือเยียวยา มอบความรักหยิบยื่นและไม่มีใครที่ไหนจะรักคุณเท่ากับตัวคุณเองนะคะ หันมารักตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดูดี ให้หน้าใส ผมแบบว่าเนียบ แบบหาชุดน่ารัก แต่งหน้าน่ารักน่ารักเข้าไว้ คนเก่านะคะ ถ้าเขาคิดถึงคุณแบบ คิดถึงไม่ไหวแล้ว เขาจะติดต่อ take action กลับมาค่ะ รอเลยไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้คุณรักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเอง หากใครที่ทำให้คุณช้ำตมทุกข์ใจก็ปล่อยเขาไปก่อน ดีดออกไปเลยไปชิ่วอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปยุ่งกับฉัน ฉันเจ็บแล้วพอแล้ว เอาหัวใจฉันคืนมาแบบนั้นเลยค่ะ ราศีกุมเป็นลูกรักของคนในครอบครัว ไม่ว่าคุณจะอยู่ในแบบผู้ชายผู้หญิงหรือใดๆ คุณจะมีคนในครอบครัวคอยเยียวยานะคะ คุณเป็นเด็กน่ารัก เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารัก เป็นแบบสาวน่ารัก เป็นหนุ่มน่ารักของคนที่แบบว่าอยู่ในครอบครัวคุณ เพราะฉะนั้นแค่มุกขี้อ้อนของคุณก็ทำให้คุณได้ทุกสิ่งแล้วนะคะ กับคนใหม่ๆที่เข้ามาเปิดใจนะคะ อย่ามองว่าแบบแบบมันไม่เหมือนคนเก่าหรอกนางฟ้าไม่ค่ะ คุณต้องให้โอกาสตัวเองนะคะ ราศีกุม 15-30 มิถุนายนนี้หันกลับมารักตัวเอง ให้โอกาสตัวเองกับคนใหม่ๆ ส่วนคนเก่าที่คุณลืมเขาไม่ได้ ตัดใจไม่ได้ บอกหัวใจคุณว่าพอละ ไม่มาก็ไม่ต้องมาไปเถอะอะไรเงี้ยค่ะ ดึงความสดใสน่ารักกลับคืนมาเสน่ห์ของคุณพราวๆ มันจะทำให้ดึงดูดความรักดีๆ เดี๋ยวคุณจะแบบว่า โอ๊ยเลือกไม่ถูกเลย คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่อะไรเงี้ย เลือกไม่ไหวแล้ว มีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณมากมายค่ะ ยิ่งเดือนกรกฎาคมสิงหาเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคุณจะฮอตขนาดไหนค่ะสำหรับชาวราศีกุม พอแค่นี้ก่อนเนอะแบบเยอะไปเหมือนแบบอวยเลยอะค่ะ ขอให้มีความรักดีๆนะคะ นางฟ้า Random of Love ไปออกกำลังกายก่อนนะ รักคุณผู้ฟังทุกคนเสมอตลอดไปค่ะ